สวัสดีค่ะ จะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของคีเลชั่นเพิ่มเติมนะคะ คืออยากให้มันครอบคลุมน่ะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย เออ โรคอะไรบ้างที่มันดีขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการทำคีเลชั่นนะคะ เราก็รู้แล้วว่าการทำคีเลชั่นนั้นน่ะ มันเป็นการล้างตะกันสารพิษโลหะหนักในหลอดเลือดและเนื้อเยื่อนะคะ มันก็จะจับเอาเอ่อสารพิษโลหะหนักนะคะ หรือว่าเศษแคลเซียมที่มันเอ่อพอกอยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ยนะคะ ออกมาด้วยนะคะ โรคเกี่ยวกับเส้นเลือดมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตะกันในหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ มันมีอะไรบ้างล่ะนะหมอนุ้ยอ่านให้ฟังเลยแล้วกัน อยากให้รู้ครอบคลุมนะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะคะ ก็พูดไปบางส่วนเท่านั้นเองนะคะ ก็อยากให้รู้ครอบคลุมนะคะ ลดการอุดตันในหลอดเลือดทั้งสมองแล้วก็หัวใจนะคะ ใครที่เป็นหลอดเลือด เอ่อตีบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือสมองเนี่ยนะคะ คืออาการอ่ะมันจะดีขึ้นเนาะ แล้วก็คือเอ่อผนังเส้นเลือดที่โดนพอกไปเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ โรคเอ่อหัวใจตีบนะคะ จะดีขึ้นถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ อ่า มันก็ลดโอกาสที่เราอ่ะจะไปต้องไปผ่าตัดหรือว่าสวนหัวใจอะไรอย่างนี้เนาะ เออ ถ้าแบบผ่าตัดใหญ่เลยทำบายพาสเลยอย่างเงี้ยก็อันตราย เราต้องกินคูมาดินคือยาต้านเกล็ดเลือดไปตลอดชีวิตด้วยมันก็เสี่ยงเนาะ ถ้าเราอ่ะแค่ดิบแล้วก็ล้างเส้นเลือดออกแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดน่ะไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเราได้ดีเป็นปกติเนี่ยค่ะ มันก็โอเคแบบดีมากอะไม่ต้องไปเสี่ยงกับการผ่าตัดเจ็บตัวเนาะ ฟื้นตัวก็ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบมีปัญหาอย่างอื่นเยอะแยะตามมาเลยนะคะ ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจกำเริบ อ่า ใครที่เคยเป็นแล้วมีกล้ามเนื้อหัวใจตายแล้ว หรือว่าอันใดก็แล้วแต่นะคะ ก็จะแบบการไหลเวียนดีขึ้นไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้น แล้วก็หัวใจทำงานดีขึ้นใช่ไหมคะ เอ่อ มันก็จะลดอาการที่จะแบบเกิดโอกาสอุดตันแล้วก็ขาดเลือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ความดันก็ลดลงด้วยนะคะ ลดการอักเสบของผิวหนังด้วย ลดข้ออักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นโรครูมาตอยด์ก็จะดีขึ้นเนาะ ลดการอักเสบของผิวหนังก็ พวกโรคหนังแข็ง โรคหนังแข็งก็จะดีขึ้นนะคะ นิ้วก็จะไม่แข็งเป็นลำเทียนนะคะ ลดอาการหอบหืดภูมิแพ้ อันนี้คือลดการอักเสบเนาะพวกหลอดลมอักเสบอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดีขึ้นเนาะ เออ ระบบการหมุนเวียนเลือดโลหิตทั่วไปดีขึ้นนะคะ ทั้งแบบปลายมือปลายเท้าสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เลือดไปเลี้ยงที่จูดีขึ้นก็สมรรถภาพทางเพศดีขึ้นนะคะ อ่า ช่วยให้ประสาทการรับรู้ต่างๆ เช่นรสชาติภาพเสียงดีขึ้น เพราะว่า มันเป็นส่วนปลายเนาะ อันเนี้ย อืม นะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้น บรรเทาอาการเหน็บชาเนาะ แน่นอนนะคะ ลดโอกาสเกิดมะเร็งนะคะ ลดระดับไขมันในหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ลดโอกาสสูญเสียอวัยวะ ลดไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มมวลกระดูกด้วย คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี เนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้สมองแจ่มใส ช่วยให้ความจำดีขึ้น เพราะอะไร คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าของเด็กนะคะ คือแบบโรคสมาธิสั้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปดิบเอาสารโลหะหนัก ออกนะคะ คนที่แบบมีพัฒนาการช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปดิบเอาสารโลหะหนักในสมองออกเนี่ย มันก็จะดีขึ้นมากแน่นอนเลยนะคะ ความจำดีขึ้นแล้วก็ การที่เขาแบบมีสมาธิสั้นเนี่ยคือดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แน่นอนเลยนะคะ หรือว่ามีพัฒนาการที่ช้าแต่ว่าไม่ใช่พวกปัญญาอ่อนนะ ไม่ใช่แบบความผิดปกติของไอ้สมองตั้งแต่กำเนิดนะคะ ที่พวกเกี่ยวกับพัฒนาการที่เกี่ยวกับสารเคมีทั้งหลายเนี่ย พวกนี้มันจะดีขึ้นนะ แล้วก็ทำให้การอ่อนเพลียเรื้อรังเนี่ยหมดไปนะคะ อืม อัลไซเมอร์ดีขึ้น อันนี้ก็พูดกันมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือถ้าใครแบบว่ามีปัญหาหรือว่ารู้จักคนที่มีปัญหากลุ่มนี้ที่หมอนุ้ยพูดมานะคะ แล้วผลประโยชน์มันเป็นตามนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แนะนำให้เขามาทำได้สำหรับคนที่ปกติ ดีสุขภาพดีแข็งแรงปกติอยู่แล้วนะคะ แค่มีการเหนื่อยเพลียนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ชีวิตปกติไปแล้วก็ทำคีเลชั่นบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ปีนึงจะทำสักแบบ สั้นๆนะคะ สองครั้ง สามครั้งหรือห้าครั้งก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าใครตรวจแล้วมันเกินนะคะ เราก็ต้องทำยาว สิบ ครั้งเลยนะคะ ทุกสัปดาห์ สิบ ครั้งอะ แต่ว่าก่อนทำทุกคนตรวจตรวจค่าตับและค่าไตแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ได้รู้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ